น้ำฝนนี่เป็นหยังที่ถือกันแฮง
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม เอฟซี ติดตามคุณยายเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาชมป่ายางนาบ่าวข้าวปุ้น บ้านไร่สวนธรรมนะคะ เพิ่นกำลังสิบอกวิธีการว่าลงเห็ดเฮ็ดจั่งใด เพิ่นบอกว่าให้ขุด
แม่นครับ ขุด
ขุดรอบ
จากต้นนะครับ ประมาณจัก 50 ถึง 80 เซน แล้วก็ขุดรอบเลยครับ เป็นวงกลมนะครับ
ไปเลย
มันจะเห็นรากแนวนี้ สับให้มันถืกรากแน่ ขาดแน่ บ่เป็นหยัง
ได้
เพื่อว่าเฮาต้องการเอาเชื้อเห็ดลงใส่ราก ให้เชื้อราเกาะเกี่ยวอยู่ในระบบราก วันนี้ต้นไม้จะดูดเชื้อราผ่านรากเข้าไปหาอยู่ในเซลล์ของต้นไม้ ครับ เฮ็ดให้ต้นยางนาหรือว่าไม้วงยางต่างๆ ที่มีสามารถเกิดเห็ดระโงกได้เนี่ยนะครับ มีเชื้อเห็ดในต้นนะครับ พอเห็ดเกิดแล้วทุกๆ ปีในหน้าฝนนะครับผม เชื้อราพวกนี้ไม่ตายนะครับ หน้าฝนก็จะเกิดเห็ดตามธรรมชาตินะครับ หลักสูตรแบบนี้เขาเรียกว่าหลักสูตรที่เรียนแบบธรรมชาตินะครับ
ธรรมชาติ ฟังเลย
บางเทื่อเฮาปลูกต้นไม้โดยที่เฮาบ่ได้ลงเชื้อเห็ดนะครับผม อาจจะมีติดเชื้อเห็ดนะครับผม แต่ว่า 1 ใน 100 ที่จะติด แต่ว่าถ้าเฮาลงในต้นกล้านะครับผม หรือว่าคนที่ปลูกไปแล้วแนวนี้ก็สามารถลงได้ แต่ว่าเชื้อเห็ดมันก็จะใส่ปริมาณที่หลายเปลืองแน่ ถ้าจะให้ 100 เปอร์เซ็นต์อีหลีนะครับผม เฮาจะเลือกลงในต้นกล้าแบบนี้นะครับ เป็นหยังคือว่าลงในต้นกล้าแบบนี้นะครับผม เฮาหยอดเชื้อลงนี่ ระบบรากถูกพลาสติกคลุมอยู่ ระบบรากไปไสบ่ได้ หยอดจั่งใดก็ถืก หยอดจั่งใดเขาก็ดูดเอาเชื้อรา มันจะเฮ็ดให้ต้นนี่ติดตั้งแต่น้อย
ช่วงที่หยอดนี่ต้นใหญ่ส่ำใด
เริ่มต้นจากต้นกล้าประมาณ 10 เซนได้ครับ
10 เซนได้
10 20 เซน
หยอดลงเลยในดินเลยเห็นบ่
หยอดลงในถุงเลยครับ เริ่มลงได้นะครับ เริ่มลงได้
แล้วก็เอามาไว้จังซี่
แม่นครับ ไปปลูกจั่งใดก็ได้กินเห็ดนะครับ
มื้อนี้หยอดได้เบิดแล้วบ่
ต้นนี้หยอดไปเบิดแล้วครับ แต่ว่าเลี้ยงไว้มันบ่ทันได้ขนาดที่ต้องส่งลูกค้านะครับ แม่น
คือคัก
เนาะ สำหรับการเฮ็ดเชื้อเห็ดหรือว่าเฮ็ดเห็ดระโงกครับ แล้วต้นไม้พวกนี้มันจะให้เห็ดไว้จักปีนะครับ จนกว่าเฮาสิตัดต้นไม้พวกนี้ออก
ไปยาวๆ เลย
ก็หลายชั่วอายุคนเท่ากับป่าป่าหนึ่งที่เป็นป่าเห็ดครับ
ป่าเลย เพิ่นเฮ็ดป่า
นี่เขาเรียกว่าเกษตรยั่งยืนของศาสตร์พระราชา คนไปเห่อแต่โคกหนองนาครับ เดี๋ยวนี้กลายเป็นโคกหนองฮ้างเบิดละ
ไปถมที่ตัวสันเฮา
<laughs>
ถมละ ถมเลย
นี่ผมปลูกสมมติว่า
4-5 ไร่อยู่หั่น ถม
ต้นละ 25 บาท
กลายเป็นต้นเท่าไหร่บัดนี้
คันผ่านไป 20 ปี 30 ปี มันกลายเป็นต้นละ 25 บาทคือเก่า เป็นไปบ่ได้ ถ้าเอาเงิน 25 บาทฝากธนาคาร คันผ่านไปอีก 20 ปี เงิน 25 บาทบ่มีทางเติบโต มีแต่สิน้อยลง
แม่
ครับ นี่วิธีคิดอีก
อย่างหลายได้ 50 ตังค์
ครับ ปลูกแล้วพื้นที่เฮาสิเสียหายไปไสบ่ ผมยังบ่ทันเห็นที่ผมหายแม้แต่ตารางนิ้วเดียวเลย
ป๊าด
ครับ
600 ต้นเด้อค่ะนี่เด้อ
เรื่อยๆ บัดนี้
กลับไปนี่แม่ใหญ่ถาสิไปถมที่ 700 ต้น
ผมกำลังสิปลูกผักหวานลงนี่ เห็นบ่ ผมมาทดลองขุด ผมกำลังจะเอาดินยัดแล้วก็ปลูกผักหวาน ไข่มดของผมได้ผลแล้ว
แม่
ไข่บักใหญ่เลย
ได้ประโยชน์อีกตา มีไข่มดพร้อม
ครับ ใบไม้ตัวนี้ผมสิบ่ให้เหี่ยถิ่มเลย จักหน่อยผมซื้อเครื่องปั่นมา ผมจะเฮ็ดดินใบไม้ขาย คนที่ชอบไม้ประดับไม้หยัง
คักเลยว่ะ
ดินปลูก
นี่ละอันหนึ่ง นี่ละอันหนึ่งที่สิได้คือฮังมดนี่ละนี่
เอ้า บ่เชื่อนี่ เนาะ ผมสิแหย่ให้เบิ่ง นี่ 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 ผมแหย่ลงไลฟ์สดว่างหันนี่ นี่ ไข่มันใหญ่บ่นี่ นี่
โอ้ สุดยอดเลย
กิโลละ 500 บ่ได้ลงทุนจักบาท ครับ
แต่ว่า
ยาทาหนังก็บ่ได้ฉีด เฮ็ดงานอยู่ในฮ่มพร้อม
แม่น มีร่มด้วย
เอาไปเอามาผู้ใดว่าผมบ้าปลูกป่า
ไม่ได้ตากแดด
สรุปแล้วคนที่เฮ็ดเกษตรแนวอื่น จักผู้ใดบ้าจักผู้ใดดีกว่ากัน ผมเฮ็ดงานในฮ่ม เขาเฮ็ดงานตากแดด เอา
อันนี้ปลูกพร้อมกันบ่ ต้นน้อยต้นใหญ่นี่
ฮะ
ต้นเล็กกับต้นใหญ่นี่ปลูกพร้อมกัน
ปลูกเท่ากันครับ แต่ว่าต้นนี้เนี่ยมันได้รัศมีของระบบรากตัวนี้มันเลยไม่โตเท่าตัวนี้ ตัวนี้มันสิงามมัน แต่ว่าบ่ผิดครับ มีคนมาให้ผมต้นละ 3,000 แล้วนี่
ระยะห่างเท่าไหร่
2 คูณ 2
2 คูณ 2 ตา
เสียบ่ว่ามีคนมาให้ผมต้นละ 3,000
เป็นหยังล่ะ มันมีไข่มดแดง
บ่ล่ะครับ ผมอ้อมมาออกไปนี่ขายเป็นต้นไม้ที่มีเชื้อเห็ดแล้ว เอาไปปลูกได้กินเห็ดเลย
ความหมายคือ
ครับ
ใส่เห็ดแล้ว
ผมอยากให้ต้นไม้ผมใหญ่แม่นบ่ ผมก็อ้อมระหว่างกลางออกไป จาก 2 คูณ 2 กลายเป็น 4 คูณ 4 ต้นไม้ผมใหญ่เลยบัดนี้ แล้วผมก็ได้ขายต้นละ 3,000 นำ
แยกออกสิ
ครับ
คืออยู่
นี่คือต่างที่วิธีคิด
ครับ เข้าท่า เข้าท่า ขายฮอดต้นไม้ได้
ขายไส เอ้า ขนาดอีแม่มาแต่สารคามก็ยังมาเนาะ
เนาะ ไกลปาน
แค่นั้นเองครับ โซเชียลมันไกลมากๆ เลยครับ
ไม่ได้เดินไปหากันด้วย
ไม่
มองปุ๊บ เห็นปั๊บ มาตาม
แม่น
GPS เลย
นี่สารคามนี่ใกล้
สารคามไกลคักไกลแน่ก็ยังมาเนาะ
มาเบิดครับ สุพรรณบุรี มาเบิด น่าน ภาคใต้ก็ยังมาหาผม
เออ โอ้ เข้าท่า เข้าท่านี่เรามักไข่มดแดงนี่เราคนมักคักเด้
แล้วต่อไปนี่คนจะหันมาหาเราเยอะไหม ว่าซื่อสาคนเกษียณอีกเยอะแยะ แม่นครับ
นี่แหละ
เกษียณแล้วสิมาเฮ็ดหยัง เอา
แม่น
สิอยู่ซื่อๆ คือคนป่วยก็บ่ได้เด้ ต้องหาหยังเฮ็ด
นอนหลาย นอนหลายก็สิเป็นง่อยแม่นบ่
แม่นครับ
มันเบิดแฮง
โอ้ ไข่มดแดง
มันก็ต้องมาเฮ็ดแนวนี้ไว้ครับ
แต่ว่าเรา
ง่ายที่สุดของเกษตรละ
อันนี้ปลูกไว้ก็สิรุ่นลูกรุ่นหลานใช้เนาะ
เขาได้ใช้ครับ
เอ้า ก็กินเห็ดไป
เอาง่ายๆ ซะ คนปลูกบ่ได้ใช้ ก็คือทรัพยากรไม้ที่เฮาได้เอามาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานซุมื้อนี้
เฮาก็กินเห็ดไปตัวติ
มาจากรุ่นพ่อเฮาเด้ล่ะครับ แม่นบ่ล่ะ รุ่นพ่อเฮาเฮ็ดไว้ รักษาไว้ เอามาให้รุ่นลูกเฮาใช้ เฮาก็รักษาเฮ็ดไว้ ให้รุ่นลูกเฮาใช้ต่อ แน่ครับ
คือมักต้นไม้หลายๆ นี่ล่ะนี่
ครับ
มันจอดกันเลย
600 ต้นนี้ เอากะเนื้อที่เบิ่ง
ตัวนี้เนื้อที่ประมาณ 3 ไร่
3 ไร่
ครับ ไปฮอดพู้น 3 ไร่
บริเวณนี้ล่ะติ
2 คูณ 2 มันจะตกไร่ละ 200 ต้นต่อไร่ ครับ
ตาฟังไว้เนี่ยตา
ได้เห็ด
เอาไปถมเลย
มันมีพื้นที่แบบนี้
ประมาณ ถ้าให้เห็ดเต็มปริมาณเลย
ค่อยถมไป
ตีเอาขั้นต่ำๆ เห็ดต้นละ 1 กิโลต่อไร่ โอ้ ต้น
หม่องนี้ได้เก็บไปนี่ ตรงนี้ได้เก็บหรือยัง
ได้เก็บแล้ว เริ่มได้เก็บแล้ว ปีนี้สิออกหลาย ตีต่ำๆ ต้นละกิโล 600 ต้น 600 กิโล คูณ 300 บาท ของมูลค่าเห็ดครับ หลาย หลายกว่าเห็ดนา 30 ไร่
เราก็เอาเห็ดตรงเรา ของเรานี้ไปทำเชื้อ
ถ้าเราอยากจะได้มูลค่าเพิ่มกลายเป็นเห็ดกิโลละ 1,000 บาท ก็จะเอาเห็ดปล่อยให้มันบาน จากเห็ดกิโลละ 300 เอาไปทำเชื้อเห็ดกลายเป็นเห็ดกิโลละ 1,000 คันอยากได้เห็ดกิโลละ 2,000 ก็เอาเชื้อเห็ดนี่ไปลงต้นกล้า ครับ
โอ้ สุดยอด สุดยอด มื้อนี้ได้ความรู้หลาย
ครับ
ได้ความรู้เพิ่มเติม สามารถต่อยอด
เฮาเป็นผู้ใช้ แต่ว่าเฮาเป็นผู้ผลิต ผลิตเฮาเอาไปใช้
ไม่ แรกๆ แรกๆ เราก็เป็นผู้ใช้ แต่ว่าถ้ามันได้ผลมา โอกาสมาก็แล้วแต่เฮาสิค่อยขวาเอา ผมก็บ่ได้ห้ามผู้ใดว่าบ่ให้เฮ็ด อันนั้นคนที่ได้ผลจากสวนผมไปหลายหลายคนเขาได้ขายเชื้อเห็ดแล้ว เขาได้ขายต้นกล้า เขาได้เลี้ยงครอบครัว ผมก็ดีใจด้วย
เขาเริ่มต้น นับถือเขาเริ่มต้นเขามาเฮ็ดเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าก็เอิ้นว่าอาจารย์ข้าวปุ้น
ก็แล้วแต่ผู้
สรุปแล้วคืออาจารย์ข้าวปุ้น
ทำ ถ้าทำก็เป็นอาจารย์ได้นั่นละ
มื้อนี้
เห็นบ่ครับ
มื้อนี้
มันดูแล้วมันลื่น มันสบายตา
มันร่มรื่นสบายตา เห็นยอดก็สดชื่นแล้ว
ครับ มันเพลินแบบ
กลับไปนี่ไปถมที่เลยเฮา
แขวนอู่อยู่นี่แหละ แขวนอู่นอนใส่
สบาย
แขวนอู่ก็ได้ สบายหมดทุกอย่าง
ช่องทางรายได้มันไม่ได้มาจากการที่เราทำเกษตร มันเกิดจากการเล่าเรื่องราวผ่านโซเชียล เฟซบุ๊ก ยูทูบ ติ๊กต็อก ต่างๆ เป็นรายได้อีกเด้
แม่น
ครับ ตอนผมเฮ็ดคลิปผมก็ได้อยู่เด้ 2-3 หมื่น
โอ้
เงินเดือนครูเด้
เห็นไหม <laughs> ลงคลิปได้ 2-3 หมื่นแล้ว
ครับ
คุณยายถาพาลุยสวน ชมหน่อยนะ เพจคุณยายนะ สวนมะขามเทศคุณยายถาพาลุยสวนนี่
เดี๋ยวผมจะไปติดตาม
ก็ฝากหน่อยค่ะ เอา มื้อนี้ดีใจหลาย มาเห็นบ่าวข้าวปุ้น หาเบอร์โทรก็บ่เห็น ลงเบอร์โทรแน่ เออ บุกมาด้นดันด้นมา
ปีที่แล้วลงเบอร์โทร คนโทรมาทุก 2 นาที
เหรอ อ๋อ
บ่ได้กินข้าวกินน้ำ
มีปัญหาตรงที่คนโทรมาบ่อยใช่ไหม เอา มื้อนี้ก็ลาคลิปนี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อนเนาะ
ครับผม
จ้า สวัสดีค่ะ ครับ
มดแดงนี่มันมาเองหรือยังไง